กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปติดตามตัวเลขของ อาจารย์เนี้ยครับผมสูตรหวยอาจารย์เนี้ย แต่ว่าได้มาแล้วครับสูตรหวยแต่ว่า หลายคนหลายท่านคนคอมเมนต์มาว่าให้พอเที่ยง ไปติดตามความฝันอาจารย์เนี่ยได้เด้อพอเที่ยงก็เลยต้องรับหน้าที่ ไปติดตามเป็นความฝันหรือว่าตัวเลขที่อาจารย์เนี่ยเคยให้มายังเป็นตัวเก่าบอฟันธงให้ตัวนั้นหรือบอ ความฝันจะเป็นตัวใหม่บอฝันดีแนวใดเราก็ต้องไปฟังไปเบิ่งพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายยายห่างเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปเบิ่งสูตรหวยคำนวณหรือว่าความฝันอาจารย์เนี่ยพร้อมๆกับแอดมินของเราทั้งฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับผม
มาตามความฝันแล้วก็ สิถามอาจารย์ว่าฝันหยังอาจารย์แล้วก็สิถามเอาตัวเลขของอาจารย์ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เว้าอีกเทียหนึ่งพี่น้อง ค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าบ่เห็นคลิปเนาะค่ะแต่ว่าสาบนาก็ได้ลงคลิปไปแล้วตั้งแต่ต่องวดเนาะพี่น้องเนาะพอต่อออกปุ๊บเลขออกปุ๊บสาบนาก็ได้มาต่องวดเลยนะจ๊ะแต่ผู้ลางคนบ่เห็นมื้อนี้สาบนาเลยถือโอกาสเนาะค่ะมาตามตัวเลขของอาจารย์เนี่ยค่ะแล้วก็ความฝันมาเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นสิฝันหยังบ่เนาะค่ะเนาะก็คือเก่าเด้อพี่น้องแฟนช่อง FC สาบานาหนุ่มสิเดนนำมาเป็นแค่แนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไผยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะคันได้ตัวเลขแล้วก็ไปชับช่วยลอตเตอรี่ทิ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิซื้อยากค่ะเดี๋ยวนี้เลขมุดดินก็มุดยากพี่น้องเอ้ยขี้ดินแก่นพี่น้องมุดจังใดก็มุดบ่เข้าจ้ะขี้ดินมันแก่นคักพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ไปหาจับช่วยลอตเตอรี่ทิ้งไว้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มารอฟังความฝันอาจารย์เนี่ยก่อนว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นสิฝันหยังบ่เนาะค่ะเพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ฝันเลขเพิ่นก็เข้าคักๆเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาฟังว่าอาจารย์เพิ่นสิฝันหยังบ่เพราะว่าสาบนาบ่ได้โทรไปหาอาจารย์ค่ะก็ยากหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ย้ำคือเก่าทุกคลิปทุกวิดีโอสาบนาหนุ่มสิเดนนำมาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮามาตามติดตัวเลขจากอาจารย์เนี่ยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เนี่ยอยู่บ้านอยู่ค่ะเพิ่นนั่งเพิ่นเลยจ้ะอาจารย์ อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่เพิ่นแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาสิไปตามตัวเลขกับอาจารย์เนาะค่ะว่าฟันหยังบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะอาจารย์
ครับผม
โอ้เป็นไดอยู่ดีมีแฮงบ่อาจารย์
ครับครับสบายดีคือเก่านี่ล่ะเอ้ย
สบายดีบ่ได้ไปไสช่วงนี้
บ่ว่าไปไส
ยากบ่
ก็บ่ยากบ่ได้ไปไสดอกแต่ว่า
อากาศอันยามมื้อเช้าก็หนาวหนาวเนาะอาจารย์เย็นจ่อยๆเนาะ
มื้อนี้บ่หนาวปานใด
เอามื้อเช้านี่หนาวอยู่แต่ว่าสวยออกมาบ่หนาวเนาะเป็นร้อนๆเป็นเอาๆจังไดดอก
เออมันร้อนมันร้อนเออมันร้อน มันมีขีเนี่ยมันสิมีฟ้ามีฝนเด้น่ะ
มึงเนี่ย มี ฮะฝนสิตกติ
บ่แน่น่ะ
อันแฟนช่องอัน FC อาจารย์เอ้ยเพิ่นถามมาหลายๆถามมาคักมาแหน่ก็เลยกดดัน
ก็เลขลาวนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
นี่เลขลาวนี่เหรออีหยังเลขลาว
หวยลาวเนี่ยเพราะว่ามันไอ้ มันจ่ายบาทบาทเลขไทยมันอัน เขาเลยบ่อยาก
เขาเลยโทรมาหาตาอาจารย์ โอ
เขาเรียก้ว่าขอเลขเล่าอย่างเดียวบ้านบาทละ 92 บาทพุ่นเนาะ
เออ โอ้สิมาถามความฝันอาจารย์สันเดว่า ฝันหยังบ่คือจังใดสันเดเดี๋ยวเนี้ยมีแต่คนรอฟังความฝันอาจารย์สันนี่
บ่ต้องฟันดอกฟัน45กับ47ไปเลยงวดเนี่ย
เนี่ย
มันเขาลักษณะนั้นอยู่แล้วเลข45 47แค่นั้น
มั่นใจคักมันบ่
ไว้ครับผม100%เลย
อันนั้นฝันหยังไปเนี่ย
มาท่านฟันดอกแต่ว่าฟันตัวนี้ให้เลย
อาจารย์เพิ่นฟันขาดสองหางให้แต่ว่า
มันก็ซื้อหมดแล้วนะ
อันอาจารย์ท่านได้ฝันเด้อค่ะเพราะท่านได้จ่อมือเนาะอาจารย์มื้อนี้
ครับครับ
หัวก็วันที่ 9แต่ว่ามอมือเลขมันออกวันที่16เนาะอาจารย์ก็ถ้าจะฝันจังใดโทรหาในเด้อ
ที่เก้า ครับครับเดี๋ยวผมโทรหา
อันก็บอกแฟนช่องพี่น้อง FC เนาะค่ะอาจารย์เพิ่นท่านได้ฝันเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นท่านได้ฝันหยังจ้ากะ รออาจารย์เพิ่นฝันก่อนแต่ว่าเลขอาจารย์ที่ให้ต่องวด ที่ให้ไปก็คือมี4 มี 3มี8 เลข3ตัวมี4
สี่ห้า เออ
3 8แล้วก็
0
730 จ้าแล้วก็
ครับ
เลขจับคู่ให้มี4 5 4 7แล้วก็38 30แล้วก็85แล้วก็50เอิ้น05เนาะอาจารย์เนาะ
58 58 5
58 50เด้อ เลขอาจารย์มี6คู่ถ้าผู้ใดท่านในลางคนก็ว่าท่านได้เห็นคลิป สาบนาก็ย้ำเว้าสู่ฟังว่ามี47 45แล้วก็38
เอา
03
ใส่หัวเล่าให้เขาเนี่ยมือเนี่ย
จ้าเดี๋ยวกะมีอัน58 50 จ้าแต่ว่าที่อาจารย์เพิ่นฟันธงให้ก็คือ
ครับ นี่แหละ 45ก็47
ในใจอาจารย์ก็คิดว่า45กับ47 ในใจ
เอา มันตามสูตรมันเป็นแบบนั้นเลย
โอ้
ตามสูตรเป็นแบบนั้น
ในใจอาจารย์มักเป็นบ่โอ้ค่ะอาจารย์เพิ่นมักเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อเป็นเลขของ
ครับครับ
ความรู้สึกมัก
ครับเลยคำนวณมัน มันหนีไกลจากนั่นหรอก
บ่หนีนี่
ครับครับ
บ่หนีนี่แท้ๆจาก พิจารณญาณแล้วแม่นบ่อาจารย์
ครับครับพิจารณาครับ
อาจารย์ว่าเลขบ่หนีจากนี่เด้อค่ะเด้อเลขยังสิอยู่จังซี่ล่ะว่าซั่นว่าแต่ว่ากะย้ำเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางเพราะว่าเพิ่นแฟนช่องพี่น้อง FC เพิ่นให้มาตามความฝันเพิ่น นี่แต่ว่าอาจารย์เนี่ยฝันไปฝันไป ตาบรรณาก็เลยว่าโอ้ไปจอบให้ก็นะ ก็เลยได้มานี่ล่ะจ้ะอาจารย์เนาะค่ะเราอันเลขไทย เลขไทยนี่ มั่นใจคือเก่า
ครับคือต้อง
45 47
45 47
อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจตัวนั้นแต่ว่าความฝันอาจารย์เพิ่นได้ฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็ว่าสาบานนาญาติว่าอาจารย์เพิ่นบ่แม่นเด้อค่ะอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยปากค่ะเพิ่นบ่ค่อยเว้า ก็นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็อยู่บ้านว่าอยู่ เห็นยันล่าอยู่นี่นะก็ว่านี่ไปใส่อยู่นี่ละบ่ไปใส่ดอกว่าซั่นว่าต้องกินข้าวแล้วซ้ำว่านี่ฮือจังได
เอ้ยกินโจ๊กเลย <laughs> กินต้มโจ๊กกินไว้
อาจารย์เพิ่นก็อยู่กับหมาเนาะค่ะเพิ่นก็เลี้ยงหมาค่ะเลี้ยงหมาไว้หลายหลายว่าซั่นหมาน้อยก็ออกลูกแตกสวดๆอยู่นี่ล่ะ ว่าสิเอาไปเลี้ยงก็ย้านบ่มีเวลาคือกันก็เลยบ่ได้เอาไปเลี้ยงเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะอันนี้มาตามแล้วเด้อตามความฝันของอาจารย์ให้แล้ว
ครับ
อาจารย์เพิ่นทันได้ฝันพี่น้อง
แต่ว่าให้สี่หากับสี่กินแล้วมักที่สุดคือกัน
จ้า ฟาดโลดติสองหางเนี่ย
ฟัน สองหางนี่แหละ
แต่ก็อย่าทิ้งท้ออันสี่หางอะนะ
เออเออหมู่นั่นก็เอาคือเก่านั่นล่ะ
บ่แน่เด้แตกบนลางอะ
แม่นเออ
มันเคยเด้
เออมันเคยแม่น
มันเข้ามามันสิเข้าติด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 ไปบัดนี้ก็ใส่ปีใหม่ก็สิโชคสิหมานใส่ปีใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ ครับครับ
ค่าเพิ่นได้จับเงินล้านเงินแสนค่าเพิ่นได้หลายกว่านั้นให้สิรู้เป็นบ่ล่ะอาจารย์ แต่ว่าในใจอาจารย์น่ะผู้ใดเสีย แต่ก็รอล่ะค่ะรอว่าใกล้ๆมืออาจารย์สิฝันหยังบ่
ครับยังค่อยเอายังค่อยมาใหม่อีกเดี๋ยวโทรหาชาวบ้านนาอยู่ดอก
อันนั้นบ่อันพูดบ่แม่นโทรศัพท์อาจารย์สายใหม่แล้วบ่ค่ะ
ไหว
ถ้าผู้ลางคนใหม่บ่โอ้ย
มาขอแต่เลขเล่าเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าเลขไทยมันอ่านดูเขาเลยมักเลขเล่าอย่างเดียววะ เลขไทยคำมันอ่านเขาให้แปดหามันก็เขาก็อ่านเขาว่าเขาก็เลยเดี๋ยวนี้เขาหามาเลขเล่าวะ
ทุก
เออ
ทั้งเมียงนอกพุ่นน่ะทั้งข้ามฝั่งแดนเฮาพุ่นน่ะ
เออ เออเอาแต่เลขเล่าน่ะ เขาจ่ายเต็มๆบาทละ92 บาท
จ้ะแต่ว่าก็มันก็บ่คุ้นเคยเนาะทั้งนั้นเนาะในตัวสามัญนะมักแต่รัฐบาลเฮานี่แหล้วมันบ่คุ้นเคยอาจารย์จ้ะ
นั่น
นั่นเห็นบ่คันเว้ามาก็มีแต่คนโทรมาจ้ะเป็นจังซั่น
ถามก่อน ฮัลโหล ครับผม โอ้ ผม ถ่าย YouTube อยู่กดเบิ่งเลยสาวบ้านนาส่งให้ เดี๋ยวผมสิถ่ายอยู่ผมบ่ทันได้ถ่ายผมเฮ็ดให้แล้วเดี๋ยวนี้
อยู่จังซี่ติ รับอยู่สิบ่ขาดสายเพราะว่าเลขทางเมียงนอกเพิ่นออก3มื้อเนาะอาทิตย์หนึงเนาะจันทร์พุธศุกร์อาจารย์เพิ่นก็เลยยากนี่ในเรียงนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเฮ็ดหวยมันบ่ได้ง่ายๆเด้อเพิ่นว่าก็เอามาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ครับ อาทิตย์สามมื้อจันทร์พุธศุกร์ FC ทั้งฝั่งเรายังโทรมาขออยู่เลย
ติ
อยู่ฝั่งเราก็พูด
ปาดอีหลีติอาจารย์
อีหลีอีหลี
FC ฟังลาวก็โทรมาหาอาจารย์ปาดเพื่อนบ้านยังโทรมาหา
เออมาไอ้ฝั่งเรา
ดังข้ามประเทศ
ดัง FC
ดัง
ขน้อยขน้อยพูดแล้ว
โอ้
โดยขน้อยพูดแล้ว
อาจารย์ให้เพิ่นบ่ล่ะให้
ให้คือเก่านั่นแหละ
ทุกคนโอ้ให้เพิ่นไปได้อยู่ได้กิน
ให้หมดได้อยู่ได้กิน
ปาดติโท ฟังคุณก็มาเนาะ
มาคือกัน
กะนั่นค่ะกะแล้วแต่ความชอบเนาะของแต่ละคนผู้ใดมักทั้งอันต่างประเทศก็ไปต่างประเทศจ้ะถ้าผู้ใดมักอันทั้งรัฐบาลเฮาก็มาทั้งรัฐบาลเฮาเด้อแต่ว่าสาบนาก็บ่ถนัดทั้งพุ่นเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ถนัดทั้งเฮานี่ แต่ว่าความฝันมาตามให้แล้วยังบ่ฝัน confirm อยู่กับท่านได้ฝัน เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
รอเด้อรอเด้อ รอจ้ะถ้าอาจารย์ฝันจังใดสิโทรไปบอกเพราะว่ามันจ่อๆมือพุ่นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
จ่อมือก่อนค่อยสิมานำหาอาจารย์ให้คือกัน
ครับผมท่านผู้ชม มักบ่ครับตัวเลขของอาจารย์เนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่แรกพอเที่ยงว่าจะให้เมียนเฮาไปติดตามเป็นความฝันครับ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยบอกว่ายังบ่ได้ฝันครับเพราะได้ฝันอยู่ครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วก็ต้องมีโค้งสุดท้ายนะครับเลขอาจารย์เนี่ย เป็นหยังต้องถาความฝันอาจารย์เนี่ย เพราะว่าหลายครั้งหลายเทื่อครับผมที่พอเที่ยงเคยได้ยินอาจารย์เนี่ยเพิ่นฝันมักจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดงวดนั้นนี่ดีครับท่านผู้ชม อย่างงวดออก8338คือกันกับฝันว่าได้จับปลาคอ3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็แปลเป็น8338ก็ตรงเป๊ะครับท่านผู้ชม ตรงเป๊ะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องบ่พลาดความฝันของอาจารย์เนี่ย แน่นอนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงต้องให้แอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ไปติดตามความฝันอาจารย์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ สุดท้ายนี่พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีตังค์ใช้ กันทุกๆคนต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะ ไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ